เรียกว่าเป็นทั้งความรักและความอบอุ่นนะคะสำหรับการกลับไทยในรอบ 2 ปีค่ะ ของหนุ่มน้อยขวัญใจเจ้าปลาดาวอย่างน้องแพทริกนี่ น้องกลับถึงไทยแล้ว ประเทศไทยค่ะ มีน้องแพทริกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ หลังจากเมื่อช่วงประมาณตี 1ที่ผ่านมาค่ะ น้องเนี่ยได้เดินทางกลับถึงเมืองไทยนะคะ งานนี้ก็มีกองทัพแฟนคลับมากมายเลยล่ะค่ะ ไปร่วมนะคะ ต้อนรับน้องกันทุกคนโอ้โห ถ้าได้เห็นกันนะ เป็นสีชมพูเต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญจะต้องบอกว่าความเป็นระเบียบ โอ้โห ใดๆซิดดูค่ะ
โอ้
โอ้
คนมาต้อน
เป็นยังไง
คนมาต้อนรับเยอะมาก
มากนะคะ รวมไปถึงตัวพี่กาดเองนี่ไม่ต้องทำหน้าที่อะไรเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าทุกคนเนี่ยคือแบบนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีการส่งเสียงส่งกำลังใจ น้องแพทริกน้องแพทริกแบบเบาๆให้โอ้นี่เป็นยังไงซิดดีงามมาก
อบอุ่นด้วยนะ
อบอุ่นจริงๆค่ะ รวมไปถึงครอบครัวของน้องเนี่ยก็มาต้อนรับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีการ มอบพวงมาลัยให้ <laughs> หลายๆคนก็แซวว่าก็เหมือนสสท่านหนึ่ง
จ้า
นี่นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นภาพที่น้องกอดกับคุณแม่
อืม
ต้องบอกว่าโอ้โห นี่แหละ อ้อมกอดที่น้องรอคอยนะคะกำลังใจที่แบบโอ้โหสำคัญที่สุดของน้องเลยนะคะสำหรับคุณแม่ นี่เขาก็กอดกันก็บอกว่าตัวเล็กนะเอาจริงๆเนาะโอ้โหก็น้องไป2 ปีอ่ะพอน้องถ้านับแบบก็คือเหมือนเอาจริงๆก็เหมือน 17 เนาะที่น้องไปนะคะแล้วนะวันนี้น้องกลับมาเนี่ยประมาณ 19 2 ปีแล้วนะน้องก็บอกว่าทำไมคุณแม่ตัวเล็กจัง โอ้ก็หนูไปอะลูกหนูไปตรงนู้นนะเนาะหนูก็โตขึ้นนะ แต่ว่าคุณแม่ก็ยังมองหนูเป็นเด็กน้อยของเขาอยู่ดีนะคะ ทุกคนค่ะงานนี้ก็ส่งผลให้แฮชแท็กค่ะ Welcome home Patrick นะคะ ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ Patrick นะคะ รวมไปถึง into1patrick แล้วก็เจ้าปลาดาวเนี่ยทะยานขึ้นเทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว โอ้โห ที่สำคัญในช่วงกลับอะ ที่น้องขึ้นรถตู้ไปค่ะทุกคนค่ะในช่วงนั้นเนี่ยน้องก็ยังมีการเปิดหน้าต่างนะมาทักทายแฟนๆบอกดีใจมากๆที่ได้เจอรวมไปถึงขอบคุณทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะคะ ทุกคนค่ะเป็นความอบอุ่นนะที่น้องได้กลับมานี่ได้รับพลังความรักจากแฟนๆชาวไทยนั่นเองค่ะ ก็พวกเรายังไงดีล่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ อยากต้อนรับกลับบ้านอยู่แล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญมีคนแซวนะทุกคนค่ะใน Twitter เขาบอกว่า
อ่า
หัวแถวเนี่ยอยู่เกต9นะคะ แต่ว่าปลายแถวเนี่ย <laughs> อยู่เกต6
อ๋อ
แซวกันแบบโอ้โห น่ารักเชียวนะคะน้องกลับมาแล้วนะคะ ก็เชื่อว่าเดี๋ยวอาจจะมีผลงานอะไรมาเซอร์ไพรส์เรา เดี๋ยวก็รอติดตามกันละกันค่ะ
Okay.